การทดลองชั่งน้ำหนักของวัตถุในอากาศและในของเหลว เมื่อเปรียบเทียบหาแรงลอยตัว อุปกรณ์ 1. บีกเกอร์ 3 ใบ 2. เครื่องชั่งสปริง 3. น้ำเปล่า 4. น้ำมันพืชตราองุ่น 5. แอลกอฮอล์ 6. ดินน้ำมันรูปลูกบาศก์ 7. เชือก วิธีทำการทดลอง เริ่มจากนำของเหลวทั้ง 3 ชนิด เทลงในบีกเกอร์แต่ละใบปริมาตร 200 มิลลิลิตร แล้วนำเชือกผูกติดกับดินน้ำมันให้สมดุล นำมาผูกติดกับเครื่องชั่งสปริง แล้วอ่านค่าที่ได้จากเครื่องชั่งสปริงขณะอยู่ในอากาศ หย่อนดินน้ำมันลงในแอลกอฮอล์ แล้วอ่านค่าขณะอยู่ในแอลกอฮอล์ หย่อนดินน้ำมันลงในน้ำ แล้วอ่านค่าขณะอยู่ในน้ำ
หย่อนดินน้ำมันลงในแอลกอฮอล์ แล้วอ่านค่าขณะอยู่ในแอลกอฮอล์ หย่อนดินน้ำมันลงในน้ำมัน แล้วอ่านค่าขณะอยู่ในน้ำมัน
ขอจบการทดลองไว้เท่านี้ค่ะ